สมัครเรียนเป็นมืออาชีพ <laughs> มันไม่ใช่ฟุกนะ แต่ว่ามันเห็นผลน่ะ ทำทุก3วันน่ะ6เดือนเขาเดินได้อะแล้วปากเขาเบี้ยวๆอ่ะเขาก็พูดได้ชัดขึ้นน่ะ กินข้าวก็ไม่หกเรี่ยราดเหมือนเมื่อก่อนแรกๆอ่ะ เราก็ดีใจนะ ดีใจเฮ้ย เราก็ทำได้นะ <laughs> เออเราก็ทำเป็นอาชีพได้สิงั้นอ่ะเออ เออก็ทำทำไปทำมาก็กลายเป็นหมอกัวซามืออาชีพทุกวันนี้เลยนะ <laughs> แต่เป็นหมอกัวซาที่แบบรักอิสระไง <laughs> เป็นหมอกัวซาที่แบบว่าบ้าๆบอๆกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย <laughs> จะไม่ค่อยปกติ <laughs> คือเขาเรียกอะไรอารมณ์ดีผิดปกติอ่ะเออเขาก็เลยว่าเราไม่ปกติ <laughs> จริงๆโยลาคิดว่ามันเป็นปกติของโยลานะ <laughs> แต่คนที่มองอ่ะเขาอาจจะเออหมอคนนี้สงสัยจะเพี้ยนนิดนึง